หลวงปู่คำคะนิงเคยเผชิญหน้ากับเสือ ช้าง และสัตว์ป่าดุร้ายมาก สัตว์เหล่านั้นจะหลีกหนีไปไม่คุกคามขู่เข็นแต่อย่างใด แต่มีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ถูกเสือคุกคาม ทำร้ายเอาถึงเลือดตกยางออก แต่ท่านถือว่าเป็นกรรมเก่าที่จะต้องรับเอาไว้ ท่านจึงไม่ถือสาขุ่นเคืองเสือตัวนั้น หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า อาตมาจำพรรษากับหลายถ้ำจนจำไม่ไหว มันมากถ้ำด้วยกัน ภูอีดาน ภูข้อง ภูผาหม่อน แดนเสือ ดงช้าง อาตมาเคยอยู่มาแล้วทั้งนั้น ไม่เคยมีเรื่อง วันที่จะมีเรื่องนั้น อาตมาธุดงค์มาจากภูปัง วันนั้นเป็นเวลากลางวัน อาตมานั่งพักอยู่กลางลานดินในป่าโปร่ง ได้ยินเสียงเสือโคร่ง มันร้องคำราม ดังกระหึ่ม อาตมาก็แปลกใจที่เสือมันออกหากินในป่าโปร่ง ซึ่งแถวนั้นไม่มีสัตว์ป่าพอที่จะให้มันล่าเลย เพราะอยู่ใกล้หมู่บ้านคน อาตมาก็เหลียวมองไปทางเสียงร้องของมัน มันเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ประมาณเก้าศอก ตัวมันอ้วนกลมใหญ่ไม่ใช่เสือผอม แสดงว่ามันเป็นเสือดุร้ายหากินเก่งไม่อดอยาก พอเห็นอาตมาเหลียวมองไปสบตามันพอดี เสือตัวนั้นมันก็หมอบลงทันที อาตมาก็หันหน้าไปเผชิญมัน แต่อาตมามาหลับตาลง หลับไม่มิดนะ หลีหลีเอา ตาคอยดูซิว่ามันจะทำอะไร ขณะเดียวกัน อาตมาก็กำหนดลมหายใจ เดินลมเข้าว่าพุทธ เดินลมออกว่าโธ คือเจริญภาวนาพุทโธพุทโธนั่นแหละ พอเห็นอาตมานั่งหลับตาลง มันก็เดินเข้ามา ส่งเสียงขู่คำรามดังหึ่มหึ่ม อาตมาก็หลีตาดู ในใจนั้นไม่ได้นึกกลัวเลย แต่เป็นแต่เพียงสงสัยในจริตกิริยาของเสือตัวนี้ว่ามันจะเอายังไง อาตมาก็เจริญภาวนาอานาปานสติไปเรื่อยๆเป็นปกติ เพราะคำภาวนาว่า พุทโธ นี้เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เป็นคาถารวบยอด คือ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ย่อลงแล้วมารวมอยู่ที่พุทโธตัวเดียวเท่านั้น เสือสางคางแดง ภูตผีปีศาจและสัตว์ร้ายทุกชนิดในป่า กลัวพระพุทโธที่สุด เสือโคร่งใหญ่ตัวนั้น พอมันเข้ามาใกล้ มันหยุดยืน จังก้าอยู่ตรงหน้า พออาตมาลืมตาขึ้นมาเผชิญกับมัน คือจ้องในตามันอย่างเต็มที่ มันก็รีบหมอบลงทันที อาตมาก็นึกขำอยู่ในใจ จึงหลีตาลงอีก แอบดูอยู่ พออาตมามาหลับตาลง มันก็เดินอ้อมร่างของอาตมารอบหนึ่ง ส่งเสียงขู่คำรามเรื่อยๆ แล้วมันก็หยุดลง ใช้หางแหย่มาที่เอวข้างซ้ายอาตมา มันทำขยุกขยิก คล้ายคนเอามือมาจี้สีข้างอย่างนั้นแหละ อาตมาจักกะจี้จนเกือบหัวเราะออกมา แต่ข่มใจยั้งปากไว้ได้ทัน เสือตัวนี้มันเล่นพิเรนดีแท้ๆ อาตมาก็พยายามวางเฉย กำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ดูมันไป ไม่อยากจะใช้กระแสจิตบังคับอะไรมันให้อยู่ในอำนาจของเรา ปล่อยมันไปตามสบายว่างั้นเถอะ มันก็ได้ใจใหญ่ เดินอ้อมเอาหางมาแหย่เอวด้านขวาอีก เมื่ออาตมานั่งนิ่งเฉยเป็นขอนไม้ไม่ไหวติง ไม่จักกะจี้ดิ้นรนหวั่นไหว มันก็เดินมาอ้อมหยุดตรงหน้าอาตมา แล้วส่งเสียงคำรามดังสนั่นปานแก้วหูจะแตก คล้ายมันจะโกรธนั่นแหละ ที่เอาชนะตบะของอาตมาไม่ได้ มันเลยหันหลังให้ เอาตีนหลังทั้งสองข้าง ตะกุยก้อนหินใส่อาตมา ก้อนหินขนาดเขื่องก้อนหนึ่งกระเด็นมาถูกหัวคิ้วอาตมา เลือดไหลออกมาอาบหน้าแดงฉานทีเดียว แล้วเสือตัวนั้นก็กระโดดหนีเข้าป่าไป อาตมาเจ็บปวดมาก แผลรู้สึกว่าจะลึกถึงกระดูก แต่อาตมาก็ไม่ได้นึกโกรธเคืองมันแต่อย่างใด ถือว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาทวงหนี้กรรม ซึ่งอาตมาก็ต้องยอมรับเอาไว้ แล้วก็แผ่เมตตาจิตส่งไปให้มัน อโหสิกรรมให้มัน ขอให้เวรกรรมหมดสิ้นกันเพียงแค่นี้ในชาตินี้ อาตมาไม่ห้ามเลือด นั่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้เลือดมันหยุดไหลไปเอง แล้วจึงไปล้างหน้า ในขณะที่เสือส่งเสียงขู่คำราม ใช้หางแหย่จักกะจี้สีข้างอยู่นั้น ถ้าหลวงปู่คำคะนิงทนไม่ไหว เสือจะทำประการใด หลวงปู่คำคะนิงให้คำตอบว่า ถ้าเราแสดงอาการหวาดกลัว หรือจักกะจี้ เคลื่อนไหวส่งเสียงหัวเราะออกมา จะถูกเสือโผเข้าตะครุบขบกัดกินทันที สัญชาตญาณของเสือจะเป็นเช่นนั้น เพราะมันคิดว่าคนจะต่อสู้ทำอันตรายมัน แต่ตามปกตินั้น แม้แต่คนนอนหลับอยู่ในป่า เสือมันพบเข้า มันก็ขบกัดลากเอาไปกินก็เคยมี ในกรณีของอาตมานั่งนิ่งๆไม่ไหวติง ไม่สนใจที่มันยั่วยุ แสดงว่ามันลองใจดู มันรู้ด้วยว่าอาตมาเป็นพระผู้เจริญศีลภาวนา ไม่เป็นภัยอันตรายกับสัตว์ใดๆ มันเลยไม่ขบกัดกิน แต่ที่มันตะกุยก้อนหินใส่หน้าอาตมานั้น จนแตกเลือดไหล สันนิษฐานได้เป็นสองกรณี หนึ่ง เป็นเพราะเสือกับอาตมามีกรรมเก่าพัวพันกันมา สอง อาจเป็นเพราะสันดานของมันดุร้าย ชอบเบ่ง ถือว่ายิ่งใหญ่เหนือสัตว์ป่าใดๆ เวลามันลงกินน้ำที่ไหน มันก็จะหันหลัง ตะกุยดินใส่น้ำให้ขุ่น หลังจากกินน้ำอิ่มแล้ว เมื่อแสดงนิสัยพาลของมัน คือกลั่นแกล้งสัตว์อื่นที่จะลงกินน้ำทีหลัง มันตะกุยหินใส่หน้าอาตมา อาจเป็นเพราะมันโกรธ มันเบ่งใส่ก็ได้ หลวงปู่คำคะนิง สร้างพลังจิต กระทำสมาธิภาวนาด้วยการเจริญอานาปานสติเป็นมาตรฐาน คือการเดินลมเข้าออกภาวนาพุทโธนั่นเอง การฝึกจิตต้องฝึกอานาปานสติก่อน อานาปานสติเป็นกรรมฐานกองใหญ่และยากที่สุด กรรมฐาน สี่สิบ กอง อานาปานสติแล้ว กรรมฐานอื่นๆทำได้ง่ายมาก หากใครไม่ได้อานาปานสติเสียอย่างเดียว กรรมฐานอื่นๆก็ไม่มีความหมาย ถ้าใครมาบอกว่าเขาไม่ได้อานาปานสติ แต่เขาได้กรรมฐานกองอื่นๆ อีก สามสิบเก้า กอง อันนี้อย่าไปเชื่อ เพราะเชื่อไม่ได้ เราจะเล่นกสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ และอาหาเรปฏิกูลสัญญา จตุธาตุ วัตฐาน หรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช่อานาปานสติควบคู่ไปด้วยแล้ว ไม่มีทางจะได้ผล เพราะอานาปานสติเป็นกรรมฐานขั้นพื้นฐานใหญ่ที่สุด เป็นตัวนำของกรรมฐานทั้งหมด หลวงปู่คำคะนิงกล่าว ดังนั้นท่านจึงเจริญภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก หรืออานาปานสติเป็นสุขวิหารธรรมอยู่เสมอ หลวงปู่คำคะนิงแสดงฤทธิ์กับหลวงพ่อปาน เมื่อหลวงปู่คำคะนิงเดินธุดงค์ผ่านเข้าเขตเชียงตุงในเขตป่าใหญ่เทือกเขาแห่งหนึ่งเป็นภูเขาคิน มีอุโมงค์พอที่จะเป็นที่พักพิง หลวงปู่ท่านจึงคิดในใจว่าจะเอาที่ตรงนี้เป็นที่ตายโดยจะไม่ให้ใครเห็นแม้แต่ซากศพของท่านเอง หลวงปู่ท่านได้อยู่มาถึงหนึ่งพรรษา หลังจากผ่านไปประมาณห้าเดือนหรือหกเดือน หลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้พาคณะธุดงค์ผ่านมาในเขตเชียงตุง มาพบหลวงปู่คำคะนิงในป่าลึก ครั้นเมื่อพบกัน หลวงพ่อปานก็พูดขึ้นว่า เออ นี่พระหรือคน หลวงปู่คำคะนิงได้ยินก็เกิดโมโห เดือดดาลขึ้นมาทันที แล้วพูดขึ้นว่า ไอ้พระน่ะ มันอยู่ที่ไหน เฮ้ย พระมันอยู่ที่ไหนวะ หลวงพ่อปานท่านก็ย้อนตอบว่า อ้าว ก็เห็นผมยาว ผ้าก็อีหลุบปุปะสีเหลืองก็ไม่มี แล้วใครเขาจะรู้ว่าพระหรือคน หลวงปู่คำคะนิง ท่านก็ถามหลวงพ่อปานว่า พระมันอยู่ที่ไหน พระมันอยู่ที่ผมหรือวะ หลวงพ่อปานตอบว่า ไม่ใช่ หลวงปู่คำคะนิง ท่านก็ถามหลวงพ่อว่า พระมันอยู่ที่ผ้าเหลืองเหรือวะ หลวงพ่อปานก็ตอบว่า ไม่ใช่ หลวงปู่คำคะนิงก็ถามอีกว่า แล้วพระมันอยู่ที่ไหนเล่า หลวงพ่อปานก็ตอบว่า พระน่ะอยู่ที่ใจสะอาดนะสิ หลวงปู่คำคะนิงท่านก็เลยหันมาตะคอก เข้าใส่เอาว่า ถ้าอย่างนั้นก็เสือกมาถามทำไมล่ะ ว่าพระหรือคน หลวงพ่อปานท่านก็เลยตอบกลับให้ว่า เห็นผมเผ้ายาวลุงรังอย่างนั้น นี่ใครจะไปรู้เล่า หลวงปู่คำคะนิงก็ยังไม่หายโมโห เลยกระแทกให้ว่า ก็ในเมื่อพระไม่ได้อยู่ที่ผม ไม่ได้อยู่ที่ผ้าแล้ว เสือกมาถามทำไม ทำไมไม่ดูใจคน ไอ้พระบ้านพระเมือง พระกินข้าวชาวบ้าน แบบนี้อวดดี มันจะต้องเห็นดีกัน หลวงปู่คำคะนิงพูดจบ ท่านเดือดโมโหจัด ก็เลยหันไปคว้า เอาหวายอันยาวร่วมวา ขว้างพลุไปตรงหน้าหลวงพ่อปาน อัศจรรย์เป็นที่สุด ไม้หายไปกลายเป็นงูตัวยาวใหญ่ พุ่งฉกเข้าหากลุ่มพระธุดงค์ ของหลวงพ่อปานแตกฮือ หลบฉากไปแอบอยู่ข้างหลังหลวงพ่อปานกันหมด ต่างก็แปลกใจไปตามๆกัน ไม้ไงกลายเป็นงูไปได้ หลวงพ่อปานท่านก็ก้มลงเก็บใบไม้ขึ้นมาเสกแล้วขว้างออกไป อัศจรรย์มาก ใบไม้ของหลวงพ่อปานก็กลายเป็นนกตัวใหญ่ โฉบเอางูของหลวงปู่คำคะนิงหายไปทั้งงู แลเห็นนกใหญ่ พองูตกลงมาถึงพื้น งูนั้นก็กลายเป็นช้างใหญ่ ส่วนของหลวงพ่อปานก็กลายเป็นเสือต่อสู้กัน ต่างฝ่ายต่างก็บันดาลให้เป็นสัตว์ร้าย ต่อสู้กันเต็มไปหมด ยังไม่มีใครแพ้ ใครชนะ ต่างคนต่างบันดาลลมฟ้าพายุฝน เข้ากระหน่ำกันจนทำให้ฝุ่นตลบไปหมดในบริเวณนั้น เวลาผ่านไปครึ่งค่อนวันก็หามีใครแพ้ชนะไม่ จนต่างฝ่ายต่างเหนื่อยล้า ทำอะไรกันไม่ได้ ในที่สุด หลวงปู่คำคะนิงและหลวงพ่อปานต่างก็นั่งลงหัวเราะด้วยความขบขัน หลังจากนั้นหลวงปู่คำคะนิงก็บอกคณะธุดงค์ของหลวงพ่อปานว่า ข้าสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน พระธุดงค์ลูกศิษย์หลวงพ่อปานก็เข้าไปกราบหลวงปู่คำคะนิง ท่านก็เอามือลูบศีรษะพระทุกองค์ด้วยความเมตตา หลวงพ่อปานก็บอกกับหลวงปู่คำคะนิงว่า พระพวกนี้เขาอยากเห็นของจริง ก็เลยพาเขามาให้เห็นเสียหน่อย พระพวกนี้เขาก็เป็นคนจริงเสียด้วย หลวงปู่คำคะนิงก็เลยบอกว่า ข้าน่ะไม่ได้เก่งอะไรหรอก อาจารย์แกเขาเก่งอยู่แล้ว เมื่อพูดจบหลวงพ่อปานก็บอกว่า ตัวท่านเองไม่เก่งหรอก สู้หลวงปู่คำคะนิงไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมให้ใครเป็นอาจารย์กัน ผลสุดท้ายตกลงเป็นเพื่อนกัน ในระหว่างพักแรมด้วยกัน ต่างฝ่ายต่างโต้ตอบถามธรรมะแก่กัน ทั้งฝ่ายถามฝ่ายแก้ก็หาได้แพ้ชนะกันไม่ สลับถามตอบกันไปกันมา จนต่างฝ่ายเลิกถามกันไปเอง หลวงพ่อปานและคณะธุดงค์ได้พักอยู่กับหลวงปู่คำคะนิงหลายวันพอสมควร จึงได้แยกย้ายจากกัน ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากให้เรานั้นนำเรื่องอะไรมาเล่า ก็เขียนไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ